ใครที่คุมอาหารแล้วนะครับค่าไตไม่ดีขึ้นฟังคลิปนี้ให้จบนะครับมีผู้ป่วยโรคไตนะครับหลายท่านที่สอบถามเข้ามาว่าพอไตเสื่อมแล้วก็อยากคุมอาหารคือไม่อยากไปฟอกไตนั่นเองนะครับก็อยากตั้งใจจะคุมอาหารเพื่อที่นะครับจะได้สุดท้ายปลายทางจะไม่ได้ไม่ต้องไปฟอกไตแต่ทีเนี้ยผมจะมีเคสอยู่เคสหนึ่งนะครับที่ซึ่งท่านเป็นนะครับพันเอกพิเศษเกษียณอายุมาแล้วค่าไต อี จี เอฟ อาร์ อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเขาอยากจะแบบไม่อยากปลายทางคือไม่อยากฟอกไตนะครับเขาก็เลยมาปรึกษาเรื่องการคุมอาหารกับผมนะครับเมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วนะครับเขาเป็นคนที่มีระเบียบวินัยเป๊ะมากๆนะครับคือทหารก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเวลาทำอะไรก็จะทำแบบทำแบบเป๊ะมากนะครับผมก็เลยแนะนำเรื่องผักและผลไม้แล้วก็เรื่องอาหารที่นะครับลดภาระไตว่ามีอะไรบ้างนะครับให้แกแนะนำแล้วก็การปรุงเรื่องโซเดียมเรื่องเครื่องปรุงเนี่ยปรุงได้วันละเท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่แบบนี้ที่จะช่วยให้ค่าไตดีขึ้นหรือว่าไม่ให้มันแย่ลงนะครับแกก็คุมอาหารแบบนี้นะครับแบบเข้มงวดมากเลยนะครับมาหนึ่งปีนะครับก็โทรมาปรึกษาผมอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆจนครบหนึ่งปีแกบอกว่าค่าไต อี จี เอฟ อาร์ ของแกนะครับจากห้าสิบเนี่ยมันก็สวิงขึ้นบวกลบอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ อยู่ประมาณเนี้ยแต่แกบอกว่านึกว่าคุมอาหารเข้มงวดขนาดนี้นะครับค่าไตแกจะขึ้นไปเป็นเจ็ด แปด เก้า สิบเลยผมก็เลยอธิบายให้แกฟังว่าการคุมอาหารนะครับก็คือการที่เราจะช่วยลดภาระไตนึกออกไหมครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยไตก็เหมือนเป็นทำหน้าที่เกี่ยวกับเอาของเสียออกจากร่างกายเมื่อก่อนไตเราทำงานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรากินอะไรเข้าไปก็ตามเนี่ยมันก็ขับออก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลยมันก็ไม่มีขยะหลงเหลือแต่พอไตเราเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าคนที่ไม่คุมอ่ะก็เอาของเสียเข้าไปหนึ่งร้อยไตขับออกห้าสิบอีกห้าสิบที่เป็นขยะมันก็ล่องลอยอยู่ในเลือดเรานะครับเป็นสิ่งสกปรกเป็นภาระสุดท้ายแล้วค่าเลือดเราก็แย่ลงแต่ถ้าเกิดคุมอาหารแล้วจากเคยกินอาหารไม่ดีหนึ่งร้อยกินลงมาเหลือห้าสิบไตก็เหลือห้าสิบเหมือนกันเอาออกห้าสิบมันเอาออกหมดค่าไตของคุณก็จะทรงๆก็คือไม่มีของเสียเพิ่มแต่ก็ไม่ได้มีตัวที่ไปช่วยฟื้นฟูไตก็อาจจะบางคนจากห้าสิบอาจจะสวิงขึ้นมาสักเป็นห้าสิบสอง ห้าสิบห้าผมเจอเคสนี้ก็คือแกสวิงอยู่ระหว่างห้าสิบถึงหกสิบแกก็เลยมาปรึกษาว่าเออคุณวิทย์แกคุมอาหารเข้มขนาดนี้แล้วมีมันจะมีวิธีอะไรบ้างที่ช่วยให้ให้ค่าไตแกดึงขึ้นไปเป็น เจ็ดแปดสิบ ได้ไหมผมก็เลยบอกว่าถ้าพี่อยากค่าไตดีขึ้นนะครับคือมันจะต้องมีตัวช่วยในการฟื้นค่าไตเพราะว่าเนื่องด้วยการคุมอาหารเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับที่ยังไงผู้ป่วยโรคไตต้องคุมอยู่แล้วนะครับแล้วเนื่องด้วยอายุที่พี่มากอยู่แล้วเนี่ยการฟื้นค่าไตมันก็แย่มันก็ช้าและไม่มีปัจจัยที่ทำให้ค่าไตการดึงขึ้นมามันค่อนข้างยากบางคนเนี่ยก็มีเรื่องความดันเป็นเบาหวานร่วมด้วยนะครับสองโรคนี้ก็ช่วยทำให้ไตมันฉุดลงอยู่แล้วนะครับหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีความเครียดนอนดึกไม่ออกกำลังกายเหล่านี้ก็ ทำให้ค่าไตเรานะครับไม่สามารถจะดึงขึ้นมาได้ แต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าคุมอาหารดีนะครับคุมเบาหวานได้คุมความดันได้ แล้วไม่ดีขึ้นทำยังไงได้บ้างนะครับ คุณอาจจะต้องใช้นะครับผู้ช่วยหรือตัวช่วยนะครับในการช่วยฟื้นค่าไตนะครับ ผมก็เลยบอกว่าผมมีสารอาหารอยู่นะครับ ชื่อตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า MOZUKU ตัวนี้นะครับ เป็นสารอาหารที่มีนะครับส่วนผสมประกอบด้วยกันสามชนิดก็คือมีฟูคอยแดนนะครับแอสตาแซนธินและวิตามินดีเนี่ยผมบอกว่าพี่เอาตัวนี้ไปกิน ตัวนี้ช่วยฟื้นค่าไตได้ ตัวนี้นะครับผมมีคนไข้หรือว่าผู้ป่วยโรคไตเนี่ยหลายคนที่ไตเสื่อมแล้วฟื้นค่าไตเนี่ยผมให้เขาใช้ตัวนี้กินคู่กันนะครับ คู่กับตัว ยู บี คิว นะครับตัวนี้ถ้าเกิดเรากินสองประสานตัวนี้คู่กัน ผมบอกว่าถ้าพี่อยากค่าไตดีขึ้น พี่ใช้นะครับ MOZUKU ตัวนี้ครับสีส้มเนี่ยสองนะครับวันละสองลิแคปและใช้ดู ยู บี คิว เนี่ยวันละหนึ่งลิแคปกินคู่กันติดต่อกันสามเดือน และพี่ไปตรวจค่า อี จี เอฟ อาร์ เลยไปตรวจค่าไตดูว่าดีขึ้นไหมและพี่คุมอาหารเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะแล้วจะมาดูว่าตัวนี้มันช่วยค่าไตพี่ได้จริงไหมแล้วก็เลยถามว่าคุณวิทย์ผมอยากจะกินแบบให้มันเห็นผลเร็วกว่านี้อยากกินแบบสองเดือนรู้เรื่องเลยได้ไหมผมว่าเอางี้ถ้าเกิดพี่อยากเห็นผลเร็วพี่ต้องกินแบบเพิ่มปริมาณนิดนึงนะอ่าผมก็เลยแนะนำให้เป็นนะครับตัว MOZUKU ตัวนี้สี่ลิแคปเช้าสองเย็นสองนะครับแล้วก็ให้นะครับใช้ ยู บี คิว ร่วมด้วยก็คือเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งกินคู่กันแบบนี้นะครับให้พี่กินติดต่อกันเอาสักสองเดือนแล้วพี่ไปตรวจค่าเลือดดูแล้วกันแล้วดูว่าค่าไตนะครับแต่ต้องคุมอาหารเหมือนเดิมทุกอย่างนะใน condition เดิมแต่แค่เพิ่มตัวช่วยเข้าไปปรากฏว่าแกกินไปประมาณเดือนครึ่งได้มั้งครับแล้วถึงรอบตรวจค่าไตพอดีแกก็เลยโทรมาหาผมแบบทันทีเลยแบบว่าผมก็นึกว่าเอ้ยแกมีเรื่องอะไรจะมาปรึกษาเรื่องอาหารหรือเปล่าแกบอกว่าคุณวิทย์ผมไปตรวจมาแล้วปรากฏว่าค่าไตจากห้าสิบที่แกคุมอาหารมาเกือบปีเนี่ยมันทรงๆอยู่ห้าสิบบวกลบนิดหน่อยเนี่ยปรากฏว่าค่าไตแกทะลุขึ้นไปเจ็ดสิบกว่าเกือบแปดสิบแกดีใจมากเลยแกบอกว่าผมรู้เลยว่าไม่ใช่มาจากการคุมอาหารเพราะแกคุมมาหนึ่งปีแล้วมันไม่ได้ดีขึ้นแกบอกว่ามาจากสองตัวนี้แน่ๆสองตัวนี้แน่ๆแกดีใจมากแล้วแกก็ส่งผลตรวจมาให้ผมช่วยดูนะครับปรากฏว่าค่า อี จี เอฟ อาร์ ดีขึ้นค่า บี ยู เอ็น ดีขึ้นค่าไขมันที่แกเป็นก็ดีขึ้นนะครับคุณหมอสั่งลดยาตัวตัวลดไขมันเลยนะครับแต่ยาไขมันเราห้ามลดเองนะคือพอดีแกค่าไตดีแล้วค่าไขมันดีเนี่ยคุณหมอสั่งลดยาเองแกก็เลย happy โทรมาดีใจและแกบอกว่าขอบคุณคุณวิทย์มากเลยผมรู้เลยว่าสองตัวนี้มันช่วยแกได้จริงๆเพราะว่าทุกอย่างแกคุมทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะด้วยความเป็นทหารเนอะความแบบความเป๊ะความแม่นยำแกแบบเป๊ะอยู่แล้วนะครับแกก็เลยมั่นใจนะครับใน MOZUKU และ ยู บี คิว มากๆแล้วแกก็บอกว่าเดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนทหารที่เป็นโรคไตมาให้คุณวิทย์อีกแน่นอนครับก็เลยบอกว่า เป็นเคสที่ผมประทับใจมากๆก็ดูแลกันมาเป็นปีเลยนะเคสเนี้ยแกก็แบบเป็นคนมั่นใจนะคิดว่าการคุมอาหารเนี่ยก็จะช่วยให้แกแบบทะลุขึ้นไปค่าไตให้แบบกลับไปเป็นปกติผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรถ้าบางคนเนี่ยอยากคุมอาหารก็คุมไปก่อนการคุมอาหารมันดีอยู่แล้วยังไงก็ต้องคุมเป็นพื้นฐานที่ต้องคุมแต่ถ้าเกิดคุณอยากนะครับฟื้นค่าไตเร็วๆก็อาจจะต้องใช้ตัวช่วยนะครับแบบนี้ที่ผมแนะนำไปแบบนี้ก็อาจจะช่วยเร่งให้ค่าไตดีขึ้นได้นะครับและถ้าเกิดผู้ป่วยโรคไตท่านใดนะครับที่ยังไม่มีคู่มือนะครับกินดีไตดีอายุยืนก็สามารถแนะนำนะครับทักแชทนะครับหรือพิมพ์คำว่าหนังสือเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับและถ้าใครอยากได้นะครับชุดบำรุงไตนะครับก็สามารถนะครับพิมพ์เข้ามาได้เลยครับว่าอยากได้ชุดบำรุงไตนะครับก็จะเป็น MOZUKU คู่กับ ยู บี คิว นะครับชุดนี้ และถ้าเกิดใครนะครับที่อยากนะครับ ได้ชุดนะครับคู่มือกินดีไตดีอายุยืนนะครับ พร้อมด้วยนะครับชุดดูแลฟื้นฟูไตนะครับเซ็ตคู่กันนะครับ พิมพ์ว่าขอโปรโมชั่นได้เลยครับสำหรับแฟนคลับที่ติดตามช่องเจลแปดสิบแปดของเรานะครับ ผมให้พิเศษแค่ หนึ่งร้อย ชุดนะครับ ใครที่ทักเข้ามาก่อนว่าขอโปรโมชั่นก็เราจะมีราคาพิเศษให้นะครับสำหรับคู่มือกินดีไตดีอายุยืนกับชุดดูแลฟื้นฟูไตเซตนี้เลยนะครับ